สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชาเขียวเย็นนะคะ แก้ว 20 ออนซ์ วัตถุดิบก็จะมีน้ำชาเขียวนะคะ ที่เรากรองหรือสกัดออกมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 100 ml นะคะ แล้วก็จะมีนมสดนะคะ วันนี้จะใช้นมสดของเมจินะคะ แล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ครีมเทียมนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ที่ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ถ้าอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ปรับที่น้ำตาลนะคะ ต่อมาก็ครีมเทียมนะคะ ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่อย่างนี้ครีมเทียมที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็ใส่น้ำชาที่เราสกัดไว้นะคะ ที่ 100 ml นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ต่อมาก็ใส่นมข้นหวานนะคะ อยู่ที่ 25 ml นะคะ แล้วก็นมข้นจืด 25 ml ค่ะ แล้วก็เติมนมสดลงไปที่ 25 ml นะคะ สูตรนี้จะหวานมันพอดีเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ต่อมาเราก็จะตักน้ำแข็งนะคะ ที่พูนแก้ว พอได้น้ำแข็งมาแล้วนะคะ ก็เทชาเขียวที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ลงในแก้วเลยค่ะ ค่ะ จะราดฟองนมข้างบนหรือว่าราดนมข้นจืดข้างบนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ราดนมข้นจืดลงไปนะคะ ให้มันดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชาค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชาเขียวเย็นแก้ว 20 ออนซ์นะคะ